สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับ Channel coma Review นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นหุ่น DX จากขบวนการโจรสลัดโกไคเจอร์กันต่อจากคลิป โกไคซิลเวอร์ใส่เกราะคราวที่แล้วเนาะตามสัญญานะครับ คราวนี้จะเป็นหุ่นประจำตัวของเจ้าโกไคซิลเวอร์นั่นแหละ อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นเจ้าหุ่นยนต์หลักคือโกจูจินนะครับ แต่ว่า จริงๆอ่ะมันมีหลายชื่อนะไอโกจูจินตัวนี้เนี่ยผมเคยทำ review ให้พี่น้องได้ชมกันไปแล้วทีนึงเนาะในเวอร์ชัน minipla นะครับตัวนั้นจะมีการ ทำสีอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ดูแถวๆนี้นะเผื่อพี่น้องท่านไหนยังไม่ได้เคยชมกันนะครับ ก็จริงๆในไอตัวหุ่นหลักของเจ้าตัวโกไคเจอร์เนี่ยจริงๆมันต้องเป็นตัวโกไคโอใช่ไหมที่มันจะเป็น ไอพวกยานพาหนะรวมร่างกันที่หุ่นตัวหลักไอยานหลักมันจะเป็นเรือโจรสลัดอะไรเงี้ยแต่ว่า เอาจริงๆผมชอบตัวนั้นน้อยน้อยมากๆเลยนะ <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าจะซื้อมันมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับไอ้เจ้าตัวโกจูจินตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบมันมากเลย เพราะว่ามันเป็นหุ่นตัวเสริมก็จริงนะ แต่ว่าถามว่าลูกเล่นอะไรเงี้ย ผมว่ามันแพรวๆเลยแหละ คือตัวมันเองสามารถแปลงร่างได้ 3 ฟอร์มนะครับ ก็คือจะเป็นร่างตัวนี้ที่เป็นเหมือนยานอวกาศหัวสว่านเนี่ย แล้วก็จะเป็นร่าง ไดโนเสาร์ หรือว่าก็อดซิลล่าอะไรประมาณนี้แหละ อีกหนึ่งร่างนะ แล้วก็ร่างที่ 3 จะเป็นร่างหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งไอตัวโกไคซิลเวอร์ในเนื้อเรื่องรู้สึกว่ามันจะได้รับพลังจากพวกรุ่นพี่ใช่ไหมของขบวนการเก่าๆอ่ะรุ่นพี่คนที่ 6 อะไรประมาณเนี้ย แล้วตัวมันเองอ่ะหุ่นยนต์ของมันเนี่ยก็ได้รับพลังจาก3ขบวนการนะครับ จะมีขบวนการ Time Ranger จูเรนเจอร์แล้วก็อาบะเรนเจอร์มั้ง3อันรวมกันนะครับ ซึ่งไอตัวร่างเนี้ยร่างแรกเลยเนี่ย ก็จะได้รับพลังจาก Time Ranger นะครับ ก็ไม่รู้มันจะเป็นตัว Time Fire หรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือตัวในเรื่องไม่ได้ดูจริงๆ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าเนี่ยรูปร่างก็จะเป็น feel นี้ เวลาเรียกใช้ไอโกไคซิลเวอร์มันก็จะเรียกใช้เจ้าตัวนี้มาในโหมดนี้ก่อนนะ เป็นโหมดยานนะจะบินมาจากในอนาคตด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ผมว่ารูปร่างมันสวยดีอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยตัดสินใจเก็บ DX ที่เป็นตัวนี้ก่อน ส่วนโกไคโอเนี่ยผม แล้วแต่โอกาสแล้วกัน เพราะว่าราคามันก็ไม่ได้จะถูกมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมราคามันแบบ ค่อนข้างแรงนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดเก็บตัวนั้นก็อาจจะต้องยาวอ่ะ มันอาจจะต้องเก็บ accessory อื่นเพิ่มอะไรเงี้ย ก็เลยยังลังเลอยู่ แต่ตัวนี้ผมอยากได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาจากพี่ต๊อกอีกแล้วนะครับ พี่ต๊อกพี่ชายที่แสนดีนะครับ เจ้าเดิมเลยช่วยจัดหามาให้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง Facebook ให้ดูแถวๆนี้ เผื่อพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับ ไปตามไปรบกวนแกให้แบบไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลย <laughs> ให้ไม่ว่างเลย เพราะว่าตอนนี้ผมก็ไว้ใจพี่ต๊อกเยอะสุดแล้ว จริงๆกลุ่ม DX sentai ผมเข้ามาได้แค่ไม่กี่เดือนอะไรเงี้ย ก็เจอพี่ๆน้องๆที่เป็น คนขายดีๆหลายเจ้าเลยนะครับ คือดูแลดีอะไรด้วย แล้วก็การแพ็คของส่งของอะไรเงี้ยผมว่า มันดีกว่ากลุ่ม อื่นๆนะเยอะเลยแล้วเวลาการแพ็คอะไรมาแบบดูใส่ใจใส่ใจแล้วเอาจริงๆตัว DX หุ่น sentai รุ่นเก่าๆเนี่ยราคามัน ค่อนข้างถูกนะ อย่างตัวนี้ผมได้มารู้สึกพี่ต๊อกจัดให้มาอยู่ประมาณ พันประมาณ1,000หรอพันต้นๆหรือว่า900อะไรประมาณนี้อยู่ประมาณคือราคาจะต่ำอะราคาไม่ได้สูงมากแล้วสภาพสมบูรณ์นะกิ๊บเกิบอะไรไม่มีหักเลยอะไรเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องไอ้ตัวสว่านนิดหน่อยอะไรแค่นั้นเองนะครับก็ถือว่าแจ๋วเลยแล้วก็ราคาประมาณนี้นะถ้าซื้อ Transformer เนี่ยคุณได้แค่ Deluxe Class ตัวเดียวเองนะครับก็แบบ ช่วงหลังผมเลยรู้สึกว่ามันนั่งไล่เก็บ DX มันก็สบายใจดีอะไรเงี้ย <laughs> แล้วมันก็ไม่ได้แย่มากนะเล่นง่ายๆแบบเหมาะกับคนที่เวลาไม่ค่อยมีแบบผมอะไรเงี้ยเวลาต้องทำงานเยอะแล้วก็หยิบมันมาขยับนิดๆหน่อยๆก็โอเคแล้วนะครับโอเคอันนี้มาดู detail ของเจ้าตัวร่างแรกกันก่อนนะครับตัวนี้จะมีชื่อว่าโกจูดริลนะครับโกจูดริลก็อย่างที่บอกมันจะเป็นยานอวกาศที่มีหัวเป็นสว่านนะครับลูกเล่นของเจ้าตัวนี้ก็จะทำการ หมุนสว่านตัวนี้ได้ผมจะหมุนให้ดูเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นระบบเหมือนระบบลานอ่ะมันไม่ใช่เป็นใช้พวกถ่านใส่อะไรเงี้ยจะแตกต่างจากตัวอื่นๆหน่อยนึงตรงอย่างเงี้ย นะครับก็แล้วก็บิดบิดบิดไปเงี้ยให้มันล็อกแต่เนี้ยมันระบบปัญหาของเจ้าตัวนี้ก็คือเรื่องไอ้ระบบลานตัวนี้แหละมันชอบมีปัญหาอะไรเงี้ย บางทีมันก็จะเสียนะบางอันอะไรเงี้ยเราต้องมานั่งซื้ออะไหล่ตัวนี้มาเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะครับก็ถ้าซ่อมได้ก็ดีแต่ว่าซ่อมไม่เป็นนะ <laughs> อย่างผมซ่อมไม่เป็นอะไรก็ลำบากนิดนึงนะครับจะเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็กดตรงนี้นะ สว่านก็จะหมุน แบบนี้แหละนะครับกดจนกว่าลานมันจะสุด ไปเลยอะไรเงี้ยก็ได้นะครับก็แจ๋วดีนอกนั้นไม่มีอะไรนะก็ผมว่าดีไซน์ร่างยานมันดูถามผมว่ามันดูง่ายไปนิดนึงแต่ถามว่ามันก็สวยไหมก็สวยแหละนะก็คืออย่างหัวไดโนไอหัวก็อดซิลล่าตัวนี้มันก็จะโผล่มาอยู่อย่างนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยลักษณะของ <laughs> ไอช่วงค่อนหน้ายานก็จะเป็นหางอย่างนี้เลยดูแล้วมัน แปลกๆเหมือนกันนะครับขาเขออะไรก็มาทื่อๆแบบนี้ นะครับประมาณอย่างนี้โอเคอันนี้ก็จะเป็นโหมดแรกนะครับเดี๋ยวไปแปลงร่างกันเนาะแล้วก็มาดูโหมดต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาแปลงร่างเจ้าโกจูดริลนะครับไปเป็นโหมดที่ชื่อว่าโกจูเร็กซ์นะครับโกจูเร็กซ์จะเป็นโหมดไดโนเสาร์หรือว่าเป็นผมว่ามันคล้ายๆก็อดซิลล่ามากกว่านะ ซึ่งไอโหมดตัวนี้เนี่ยรู้สึกจะได้รับพลังจากจูเรนเจอร์มั้งก็คือเป็นอิงจากดราก้อนซีซ่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ เรื่องยังไงรบกวนไปดูกันเองแล้วกัน <laughs> นะครับเดี๋ยวพูดผิดพูดถูกเดี๋ยวจะลำบากเอานะครับโอเคเริ่มต้นเลยก็เดี๋ยวทำยังไงแล้ววะ เอาอันนี้ลงก่อนอย่างแรกเลยเพราะเดี๋ยวผมจะชอบขี้ลืมตอนทำ minipla ก็จะลืมไอ้นี่ประจำเลยนะครับแล้วก็ทีนี้ ก็มาแกะไอ้ช่วงข้างขาตรงนี้ออก อย่างนี้นะ เอามันมาไว้แบบ ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราต้องดัดหางไปข้างหลังไอ้ตัวของเล่นชุดโกไคเจอร์เนี่ยเท่าที่จับดูตัวอื่นผมยังไม่แน่ใจนะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไอ้ตัวโกจูจินตัวนี้เนี่ยพลาสติกมันอ่ะจะค่อนข้าง บางอ่ะ <laughs> แล้วก็กรอบนะครับเวลาจับขยับอะไรเงี้ยต้องระวังเลยเนี่ยอย่างแกนตรงเนี้ยเนี่ยจะไม่ทราบจะได้ยินเสียงกันหรือเปล่า เห็นปะ คือเล่นไม่ระวังอะมีหักอันนี้ผมยังแปลกใจว่ามันเป็นของเล่นเด็กจริงเหรอวะเนี่ยเพราะว่ามันถ้าเด็กเล่นอะ มันน่าจะหักง่ายนะดูแล้วไม่ค่อยน่าจะทนมือเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับโอเคเมื่อกี้ลืมไปเก็บล้อก่อน ล้อในร่างยานนะครับแล้วทีนี้ก็ มาเปิดหางตรงนี้ออกตรงหางตรงนี้มันจะสามารถ เหมือนข้างในมันจะมีแกนล็อกอยู่นิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าก่อนจะเปิดมันต้อง มาดึงไอ้นี้ออกก่อนด้วยละมั้ง นี่ แปลงร่างจะงงๆนิดนึงนะเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นี่นะครับเสียบแขน เข้าไปอีกข้างหนึ่งก็เสียบเข้าไป อย่างนี้ แล้วไอ้ตรงช่วงหางตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะมีจุดพับอยู่เนาะนี่เห็นไหม เราก็ ค่อยๆพลิกมันออกมาอย่างนี้ แล้วก็ ช่วงขาตรงนี้เราพับขึ้นหน่อยหนึ่งประมาณอย่างนี้นะครับแล้วก็ พับขาตรงนี้ให้มันเป็นทรงนี้ แล้วก็ท่อนหัวเข่าเราก็ให้มันงอแต่ว่าเวลางอเนี่ยด้วยความที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าพลาสติกมันไม่ค่อยดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาจับใกล้ๆหน่อย โอ้ยหวาดเสียว นี่ นะครับแล้วก็พลิกท่อนนี้ขึ้นมา ให้มันเป็นทรงอย่างนี้ อีกข้างนึงก็เหมือนกันนะครับ ข้างนึงก็ เมื่อกี้อยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราก็พับตรงนี้ขึ้นมา หมุนให้มันมาอยู่โซนด้านหน้าอย่างนี้ แล้วก็พับตรงนี้เข้าไปเนี่ยอย่างที่ผมบอกตัวนี้คือพี่ต๊อกหามาให้เนี่ยคือสภาพดีมากกิฟตรงนี้ปกติเขาจะหักกันนะครับก็แล้วเขาก็โมกันอะไรเงี้ยแต่ผมจริงๆผมไม่ได้ซีเรียสนะมันหักไม่หักอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยพี่ต๊อกช่วยจัดมาให้แบบเป็นสภาพอย่างดีเลยเป็นของมันเดิมๆไม่หักเลยก็ตอนนี้เลยต้องเล่นระวังระวังนิดนึง ถ้าหักก็จะเสียดายเอานะครับโอเคพับไปปุ๊บแล้วก็มางอขา ไปงอเข่าอย่างนี้เข้าแล้วก็ พับ ข้อเท้าไดโนเสาร์มาเป็นอย่างนี้ ก็จะได้แบบ <coughs> เหมือนยืนแล้วไอ้ตรงช่วงข้างหลังตรงเนี้ย พี่น้องจะดันขึ้นมาตรงนี้หน่อยก็ได้จะได้แบบเหมือน เอาไว้ให้หางมันค้ำได้ นี่ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็ ทีนี้ตรงช่วงหัวเนี่ยเราดึงออก เมื่อกี้ใช่ไหม อย่างนี้ แล้วก็ ช่วงหน้าอกเนี่ยเราเปิดออกจริงๆช่วงหน้าอกเราจะเปิดก่อนก็ได้นะเราพลิกเราต้องพลิกตรงไอ้แกนตรงนี้เปลี่ยนไปเป็นอีกอันนึงอะไรเงี้ย ทีนี้ก่อนจะพลิกตัวนี้เราต้องเปิดตรงนี้ออกทีนี้เวลาการเปิดออกเนี่ยตอนล่างยาเราจะเปิดก่อนแล้วค่อยพลิกก็ได้นะครับก็คือเราจัดการดึงไดโนเสาร์แต่อันนี้ผมลืมไป <laughs> ก็เลยอันนี้คือมันก็เปิดได้นะแต่ว่าเปิดอย่าเปิดสุดเพราะมันจะติดช่วงขาตรงนี้ ก็หมุนเอาแค่พอได้แล้วก็หมุนตรงนี้ แล้วก็ปิดกลับเข้าไป แล้วทีนี้ก็เอาไอ้ช่วงหัวไดโนเสาร์ที่ดึงออกมาเมื่อกี้เสียบเข้าไปอย่างนี้ ตรงมือก็กางเล็บออกมา ให้มันดูเป็นกรงเล็บ อ่ะโอเค นี่ประมาณอย่างนี้ เดี๋ยวปรับกล้องนิดหนึ่งนะ อันนี้นะครับก็จะได้ไอ้รูปร่างของเจ้าตัวโกจูเร็กซ์นะครับมาเป็นอย่างนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือดูยังไงก็คือมันมีคำว่า Rex ตามท้ายใช่ไหมจริงๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเฮ้ยแบบมาจากไทแรโนซอรัสหรือเปล่าแต่ว่าอย่างที่บอกไปไทแรโนซอรัสมันไม่มี3นิ้วนะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่แบบเป็นมุกขำๆเฉยๆคือจริงๆผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทีเร็กอะเพราะว่าที่รู้สึกว่าคล้ายก็อดซิลล่ากว่าเพราะข้างหลังมันจะมีเหมือน ลักษณะของเขาเรียกอะไรเหมือนครีบหลังอะถึงมันจะไม่เยอะเท่าก็อดซิลล่าอะไรเงี้ยแต่มันก็ดูมีลักษณะของครีบหลังเงี้ยแต่ว่าเนี่ยร่างนี้ผมว่ามันก็สวยดีนะคือมันจะแตกต่างจากไอตัว minipla แหละ minipla มันจะได้เรื่องจุดขยับอะไรเงี้ยแต่ถามว่า ความสวยงามอะไรเงี้ยตัว minipla มันอาจจะผอมเพรียวไปนิดนึงอะไรเงี้ยในความรู้สึกผมอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองกลับไปดูคลิปเก่ากันดูแล้วกันนะครับมันจะดูแบบ จุดขยับมันดีแต่ว่าความบึกบึนอะไรเงี้ยผมแอบชอบร่างนี้มากกว่านะของ DX นะครับแล้วก็ลูกเล่นอ่ะคือจริงๆอาจจะน้อยกว่าตัวทาง minipla หน่อยนึงเพราะ minipla มันจะขยับแขนกลางเกิงอะไรได้แต่ตัวนี้มันก็จะทื่อๆเลยตามสไตล์ DX เงี้ย แบบ หุบกลางอะไรไม่ได้เลยแล้วก็หัวเนี่ยอ้าปากอะไรเงี้ยด้วยความที่มันเป็นเหมือนล็อกอย่างเงี้ยเห็นไหม มันก็จะทำให้แบบอ้าขึ้นมา ได้ในทรงที่มันไม่สวยอ่ะมันจะเหมือนอ้าแบบกว้างๆเงี้ยผมว่ามันดูน่าเกลียดไปนิดนึงนะครับแต่ข้างในอ่ะจะมีหมัดซ่อนไว้นะตรงนี้ทาเป็นสีแดงด้วยก็คือเหมือนประมาณลิ้น ก็ซิล่าแล้วมั้ง <laughs> นะดูแล้วมันแปลกๆดีแต่ว่าถามว่า ความสวยงาม detail เจ๋งเลยเนี่ยมีตราของสมอเรืออยู่ด้านข้างด้วยนะครับ เนี่ยตัวนี้ผมบอกแล้วว่ามันในความรู้สึกผมว่ามันเด็ดกว่าตัวโกไคโออ่ะเพราะว่าเราซื้อตัวเดียวมันเล่นครบเลยอ่ะมันไม่ต้องมานั่งคอยซื้อ ไอ้ลูกเล่นตัวเสริมอื่นมาเสียบนู่นนี่นั่นแล้วก็รูปร่างของไอ้ตัวโกจูเล็กตัวนี้สวยเลยตัวโกจูจินตัวนี้โอเคนะครับอันนี้จะเป็น ลูกเล่นนะครับแล้วก็วิธีการแปลงร่างของเจ้าตัวโกจูเล็กนะครับเดี๋ยวเราไปแปลงร่างโหมดสุดท้ายกันต่อเนาะ ต่อไปนะครับเราก็จะมาแปลงร่างเจ้าโกจูเร็กซ์ไปเป็นโหมดสุดท้ายกันนะครับก็คือเจ้าโหมดหุ่นยนต์ยักษ์โกจูจินกันนะครับซึ่งจริงๆผมจะบอกว่าการจะแปลงร่างไปเป็นโหมดโกจูจินเนี่ยแปลงจากโกจูดริลอะร่างยานหัวสว่านเนี่ยมันแปลงง่ายกว่าเพราะว่า <laughs> ร่างนั้นนะแขนไดโนเสาร์มันจะติดอยู่ข้างหลังอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอเราแปลงจากยานมาเป็นไอโกจูเร็กซ์เนี่ยมันต้องถอดสลับกันไปสลับกันมาอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะโกจูดริลควรจะเปลี่ยนเป็นโกจูจินมันจะง่ายกว่านะครับแต่ไม่เป็นไรก็ตามนี้ไปแล้วกันเพราะรู้สึกในเรื่องอ่ะมันจะออกเป็นโกจูดริลมาก่อนนะครับแล้วก็ เปลี่ยนเป็นโกจูเล็กมั้งแล้วก็แปลงเป็นโกจูจินต่อวิธีเริ่มต้นก็ถอดไอ้นี่ออกก่อนแขนนะครับมาเสียบข้างหลังอย่างนี้ หุบเล็บมันให้มันดู โอเคโอเคหน่อยได้จริงๆตรงเล็บตรงนี้ไม่หุบก็ได้นะคือแล้วแต่คนอะเพราะว่าแต่ของผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราทำมาเป็นทรงนี้มันจะดู ค่อนข้างสวยดีอะไรเงี้ยดูแล้วแบบชอบสุดแล้วอะไรเงี้ยนะครับอย่าเพิ่งหุบเข้าไปนะกางเอาไว้อย่างนี้ก่อนนี่ประมาณนี้อีกข้างก็เหมือนกันถอดออกมานะครับ แล้วก็ไปล็อกไว้ข้างหลัง เก็บตรงปลาย เล็บตรงนี้เข้า ประมาณนี้ ให้มันได้ประมาณนี้ทีนี้ถอดหัว ของเจ้ากอซิลล่าแยกไว้ แล้วก็ มาตรงส่วน ดึงหางเอาก่อนก็ได้นะดึงหางก่อน ตรงหางก็ค่อยดึงดีๆนะเพราะแกนมันโอ้ยพลาสติกมัน <laughs> บอบบางบอบบางอ่ะ โอ้ยดึงยังไงดีนะเนี่ย อ่ะโอ้โหกว่าจะหลุดใจก็จะหลุดตามอ่ะนี่ หางไว้อย่างนี้ นะครับทั้งดุ้นเลย เอามาใส่ไว้กับแขนนะครับดึงออกมาจากข้างหลังใช่ไหมแล้วก็มาใส่กับแขนข้างนี้นะเดี๋ยวดูก่อนอ๋อก่อนใส่เรากางตรงนี้ขึ้นก่อนให้มันเป็นทรงหัวไหล่ ลักษณะแบบนี้ เสียบเข้าไป เนี่ยแข็งนะแล้วแบบ จับแล้วแบบ กรอบแกบกรอบแกบ พร้อมจะหักอยู่เรื่อยพร้อมจะหักได้ตลอดเวลาทีนี้ครั้งนี้ ก็เอาไอ้หัวของเจ้ากอซิลล่าเนี่ยมาเปิดนี้ขึ้นไป พับตรงนี้ลงมาให้มันเป็นลักษณะตรงๆนี้เลยนะครับใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ มาพับขาช่วงนี้ ให้มันตรงๆอ่ะยืดให้มันตรงๆไอ้ตรงหัวเข่าข้างนี้ผมจะแข็งกว่าอีกข้างหนึ่งนะมันไม่รู้ทำไมเหมือนกันน่าจะเป็นระบบกลไกข้างใน เวลาจับให้จับใกล้ๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจับ เขาเรียกอะไรอะจับห่างอ่ะ มันมีสิทธิ์หักเลยแหละเพราะว่าตรงนี้จะถ้าพี่น้องสังเกตตรงนี้มันจะมีจุดขยับตรงนี้เห็นไหมมันจะมีแค่ตัวล็อกอยู่แค่ตรงนี้นิดเดียวบางๆหน่อยนึงกับแกนข้างใน เราจับใกล้ๆเนี่ยจะเป็นการช่วยลดน้ำหนักเขาเรียกอะไรลดภาระของมันอะตรงนี้นิดนึงแล้วตรงนี้ด้วยความที่ด้านข้างสามารถกางนี้ออกได้ด้วย กลายเป็นมันจะบางไปหมดเลยพลาสติกตรงนี้แล้วตัวพลาสติกเองก็ไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้น save ไว้ก่อนนะครับกันพลาดนิดนึงโอเค อีกข้างทำเหมือนกันเลยนะ นี่ชึบอันนี้อาจจะผิดหวังพี่น้องที่ <laughs> ชอบการแปลงร่างแนวชึบชับชึบชับนิดนึงนะเพราะว่า ได้ของได้มาแพงอะแล้วมันพังง่ายผมไม่ค่อยกล้าเล่นให้มันโหดๆเอาเป็นว่าเป็นการ review เชิง เตือนไปด้วยแล้วกันในตัวจะได้รู้ว่าอันไหนหักอันไหนไม่หักหักยากหักง่ายอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคทีนี้ประมาณนี้ มาข้างหลังก่อน ข้างหลังตรงนี้ไอสองอันเนี้ยพับตรงนี้ขึ้นไปก็ได้จะได้ไม่เกะกะนะครับส่วนแขน ของเจ้าตัวก็อดซิลล่าเมื่อกี้เราอย่างนี้พับมาอย่างนี้เลย นะครับสองข้าง แล้วก็อุ้ย <laughs> อย่างนี้นะครับทีนี้เอาหัวมันขึ้นมาหัวก็คืออยู่ตรงนี้เปิดนี่ขึ้นมานะครับจะมีหัวซ่อนอยู่ข้างในตรงนี้นะเราพลิกมันขึ้นมาทั้งยวงนี้เลย แล้วก็กางแผ่นชิ้นสีน้ำเงินตรงนี้ขึ้นนะครับบางคนลืมนะตรงนี้ ไอชิ้นตรงนี้เนี่ยมันจะมีชิ้นเหมือนเล็กๆอยู่ชิ้นหนึ่งตรงนี้นะ เรากางมันขึ้นเพราะเวลาเราปิดท่อนหน้าอกขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะบังจุดโหว่ตรงนี้ได้เลยในตัวนะครับประมาณนี้แล้วก็กางหัวออก อย่างนี้ เสร็จแล้วอันนี้นะครับจะเป็นแปลงร่างไปเป็นโหมดโกจูจินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะลืมไป <laughs> นึกว่าเสร็จแล้วลืม โหมดโกจูจินเนี่ยเราต้องกางหัวกอซิล่านี่ขึ้นมาด้วย โกจูเล็กไม่ใช่กอซิล่าติดเรียกกอซิล่าจัง นะครับกางมือจะได้เป็นแบบนี้นะครับก็อ่ะอันนี้สมบูรณ์จริงๆแล้วนะครับรูปร่างก็ประมาณนี้เลยคือเห็นชัดๆแหละว่ามันได้แบบมาจากอาบาเรนโอนะครับแต่ว่าอาบาเรนโอเนี่ยตัวหางสว่านเนี่ยจะอยู่ด้านนี้นะอันนี้สลับข้างกันนะครับก็ในเรื่องก็รู้สึกว่าเจ้าตัวโกจูจินตัวนี้มันก็จะได้รับพลังมาจากอาบาเรนเจอร์นั่นแหละนะครับก็รูปร่างจะเป็นประมาณนี้ผมว่ามันก็ คือนอกจากไอ้สว่านเนี้ย ที่ดูเหมือนอาบาเรนเจอร์แล้วก็มีแค่ตรงเท้ามั้งที่มันดูใหญ่ๆหน่อยแต่นอกจากนั้นก็ ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเป็นอาบาเรนเจอร์เท่าไหร่ <laughs> หมายถึงอาบาเรนโออ่ะเพราะว่าไอหัวไดโนเสาร์เนี่ยของอาบาเรนโอมันก็จะมาอยู่ข้างหน้าใช่ไหมอันนี้มันเหมือนก็เป็นทรงเฉพาะของมันอะไรเงี้ยนะครับก็ ถือว่าก็แค่ได้รับพลังแล้วก็ อิงดีไซน์มาแล้วกันเนาะประมาณอย่างนั้นนะครับก็ เจ้าตัวโกจูจินนะครับตัวนี้มันก็จะมีลูกเล่น นิดนึงเหมือนกันก็คือจริงๆลูกเล่นของเจ้าตัวนี้ก็เหมือนกันแหละก็คือจะมีการหมุนสว่านนะครับก็เนี่ย ลูกเล่นก็เหมือนกับตอน เล่นในโหมดของโกจูดริลนะครับแล้วก็หมุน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 ไปนะครับแต่ว่าของโกจูจินตัวนี้ มันจะสามารถหมุนอีกข้างหนึ่งได้ด้วยนะตรงที่เป็นส่วนหัวของไดโนเสาร์เพราะว่าเราเสียบเข้าไปตรงนี้มันจะมีกลไกอยู่นะครับซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยปัญหามากเลย ตัวที่พี่ต๊อกอุตส่าห์จัดหามาให้ผมเนี่ยตัวนี้ผมเล่นแล้วมันพัง <laughs> คืออยู่ๆมันก็ไม่หมุนแล้วเนี่ยผมต้องไปสั่งอันใหม่มานะครับวิธีหมุนก็หมุนนี่ไป เนี่ยเห็นไหมเวลาเดี๋ยวผมจะให้ได้ยินเสียงชัดๆนะเวลาหมุนไอ้หัวเฟืองตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นปัญหาหลักเลยแหละของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย ถ้าปกติเสียงจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยแต่มันจะมีดังแป๊กแป๊กแป๊กอะ ซึ่ง ผมรู้สึกว่าลุงบันแม่ง <laughs> ทำแม่งโคตรไม่ใส่ใจอะ <laughs> คือจริงๆทำน่าจะให้แข็งแรงกว่านี้หน่อยอะไรประมาณนี้แล้วมันดูแบบไม่ค่อยดีอะทีนี้นะครับพอได้มาประมาณนี้เราบิด มาอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับทีนี้ อย่างข้างที่มันเป็นหางเราสามารถกดตรงนี้ได้เห็นไหม ว่าจะหมุนได้อย่างนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นร่างหัวไดโนเสาร์เนี่ยมันไม่มีปุ่มใช่ไหมปุ่มมันอยู่ตรงไหนก็คือมันจะมาอยู่ตรงสลักข้างหลังนี้ นี่ตรงครีบของเจ้าตัวโกจูเล็กตัวนี้นี่แหละมันเราสามารถบิดซ้ายบิดขวาได้นะครับซึ่ง บิดไปข้างใดข้างหนึ่งมันก็จะเป็นการหมุนของข้างนั้นรู้สึกจะเป็นข้างตรงข้ามสิอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง บิดไปข้างนี้ก่อนนะคือตามเข็มไปนั้นเนี่ยนะ พอบิดไปตามเข็มเนี่ยหัวของไอ้เจ้าตัว โกจูเล็กตัวนี้ตรงแขนข้างซ้ายของโกจูจินแล้วกันจะหมุนได้ถ้าเราบิดไปอีกด้านหนึ่งคือเป็นด้านทวนเข็มนะ เฮ้ย หมุนไปทวนเข็มจริงๆข้างนี้จะหมุนได้แต่ว่าด้วยความที่มันมีสลัก ลิงก์กันอยู่แล้วด้วยความที่มันติงตองอะไรเงี้ยบางทีด้านนี้ก็จะหมุนด้วยไปพร้อมกันเลยแต่ว่าการทำให้มันหมุน2อันด้วยพร้อมกันเนี่ยได้เลยนะครับก็คือเราหมุนไปทำตามเข็มอีกทีนึงแต่ว่าตามเข็มเนี่ยมันจะสามารถบิดได้2จังหวะมันจะมีแก๊กแล้วก็แก๊กอีกทีนึงไอ้แก๊กเดียวเนี่ยหัวหมุนก่อนพออีกแก๊กนึงเนี่ยมันจะหมุนคู่เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะ นี่เห็นไหม อ่ะหมุนไปให้พอ <laughs> นะครับก็จะประมาณนี้ซึ่ง มันเป็นลูกเล่นที่ถามว่าแจ๋วไหมก็แจ๋วนะไอ้เรื่องสลักนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ไอ้ด้วยความที่มันพังง่ายเนี่ยผมว่ามันเป็นกลายเป็นทั้ง จุดอ่อนแล้วก็จุดแข็งนะครับของเจ้าตัวโกจูจินตัวนี้นะเพราะว่า จริงๆถ้าเกิดลุงบันแกตั้งใจจะทำลูกเล่นนี้มาดีๆแล้วอ่ะก็ทำให้มันดีอ่ะ <laughs> จะมาพังง่ายทำไมอะไรเงี้ยใช่ไหมมันดูแบบลำบากอะไรเงี้ยแล้วเวลาบิดอะไรเงี้ยผมเดาว่าถ้าเด็กเล่นอ่ะพังอยู่แล้วพังชัวร์ๆอะไรเงี้ยเพราะว่า เด็กเขาก็จะบิดแบบบิดตามสะใจเขาอะไม่ได้ไอ้นี่มากอะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบอย่างแก่ๆอย่างพวกเรามาเล่นกันอะไรก็อาจจะรู้สึกว่าแก่ๆอย่างพวกเราเหรอ <laughs> ไม่รู้ว่าคนมาชมจะแก่หมดหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้ามีเด็กๆเข้ามาชมด้วยก็ขออภัยด้วยแล้วกัน <laughs> นะครับก็คือเราจะบิดระวังนิดนึงไงมันเหมือนไม่ให้มันฝืนเกลียวอะไรประมาณนี้แต่ว่า ก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับก็อย่างนี้แต่ว่าถามว่าตัวนี้เป็นตัวที่ ผมแนะนำเลยนะว่ามันเป็นตัวที่ควรจะต้องมีนะครับต่อให้ กลไกมันเสียอะไรเงี้ยผมว่ามันก็แจ๋วเพราะว่ามันสวยด้วยนะครับแล้วก็ลูกเล่นมันค่อนข้างเยอะแพรวๆดูแล้วแบบสามารถแปลงได้3โหมดเลยนะแล้วก็สามารถเล่นไอ้ลูกเล่นลานตัวนี้ได้เดี๋ยวขอไปบิดตรงนี้ให้มันกลับมาดีๆก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายก็คือแบบสามารถเปิดตรงนี้ออกมาได้นะนี่เห็นไหม กลางเป็นโหมดแบบ อย่างนี้ได้ด้วยซึ่งตัวนี้แอบคล้าย ไดโนบอทใน Beast War เหมือนกันนะไดโนบอทมันก็จะหมุนตรงนี้ได้เดี๋ยวผมจะลองหมุนดู เนี่ยในถ้าจำได้ไดโนบอทของ Beast War มันก็จะหมุนหมุนหมุนประมาณนี้ได้จึ๊ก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  เนี่ยคล้ายๆเงี้ยโอ้ยเสียงเฟืองน่ากลัวเหลือเกิน แล้วก็ทำเป็นอย่างนี้ได้อีก เป็นลักษณะของโอ้หลุดง่าย นี่ เป็นเหมือนโหมด trident นะครับสามง่ามอะไรประมาณนี้ซึ่งเป็นเหมือนอาวุธหลักๆของเจ้าตัวโกไคซิลเวอร์เหมือนกันนี่ประมาณอย่างนี้เลยนะครับคือโคตรแจ๋วอะซื้อคือคุ้มค่าด้วยประการทั้งปวงเลยตัวนี้เสียติดแค่นิดเดียวตรงมันพังง่ายนี่แหละดูแล้วแบบ พลาสติกป๊อกแป๊กไปหน่อยแล้วก็ กลไกการเล่นนะครับมันดูน่าหวาดเสียวกลัวพังอะไรเงี้ยนะครับ มากไปนิดนึงนะครับถ้าเกิดทำมาดีกว่านี้ผมให้ตัวนี้แบบเป็นตัวโปรดที่สุดเลยแหละที่ สำหรับ DX นะ CX sentai นะครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็น detail แล้วก็ลูกเล่นทั้งหมดแล้วนะครับของเจ้าตัว โกจูจินนะครับ DX นะครับมันก็จะมีความแตกต่างจากตัว minipla เยอะเลยเนาะเพราะ minipla มันก็จะเน้นเรื่องของจุดขยับ แล้วก็ รูปร่างที่มันอาจจะดูผอมเพรียวกว่าหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าถามผมอะ DX เองรูปร่างมันก็ โอเคนะมันผมว่าแอบจะคล้ายกับในตัวต้นฉบับ ที่เป็นสูตร actor มากกว่า ของ minipla ด้วยซ้ำเพราะ minipla มันผอมไปในความรู้สึกผมอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนั้นก็ขยับมันแหละโพสท่าอะไรหล่อๆได้เยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะแลกมาด้วยการที่มีกลไกมีลูกเล่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะแจ๋วไปคนละแบบนะครับ ประมาณนี้โอเค อันนี้ก็จะเป็น detail ทั้งหมดแล้วนะครับของเจ้าตัวโกจูจิน <laughs> ตัวนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กันจนจบเลยนะครับยังไงผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องนี้ไว้ด้วยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะเอาหุ่น DX ตัวไหนหรือว่า Transformer ตัวอะไรมาให้ได้รับชมกันนะครับ ยังไงฝากมารอติดตามรับชมกันด้วยนิดนึงแล้วกันนะครับ วันนี้ประมาณนี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายครับ